สวัสดีครับผมพบกับเอเดนในช่องสุขภาพดีมีตังนะครับ ก็เป็นช่องที่พยายามจะพัฒนาทั้งสองด้านก็คือ ด้านสุขภาพ แต่มันเป็น ด้านสุขภาพแล้วก็ด้าน มีตังเนี่ยมันเป็นกายภาพทั้งคู่เพราะว่า เงินทองก็ใช้เพื่อร่างกายนะครับ อาจจะเพื่อ ทางจิตได้บ้าง นะครับ ถ้าคุณ สุขภาพไม่ดีก็ฝึกทางจิต ยากหน่อย แต่ถ้าไม่มีตังก็ฝึกทางจิตที่จะทำให้ชีวิต เข้าสู่สัจจะที่จริงแท้ นะครับ สาระแก่นแท้ของชีวิตนั้นน่ะ มันก็ต้อง พอจะมีทั้งสองอย่าง อย่างน้อยถ้าคนเราจะไปนั่งสมาธิไปเวียนเทียนไปอะไรต่างๆ ถ้าเป็นด้านศาสนาพุทธนะครับ ก็จะต้องพ้นปัญหา เนาะ ปัญหาเรื่องการ ปากท้องการเป็นอยู่ต่างๆนะครับ แต่นี่ที่จริงมันเป็นด้านเดียว แต่อีกด้านหนึ่งถ้าบอกว่ามนุษย์ มีสองมิติ เป็นสองมิติมนุษย์ มิติแรกคือ ทางกาย มิติ อีกมิติหนึ่งก็คือทางจิตที่จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ ที่จริงทางจิตนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจมันจะช่วยให้เรา มีทางกายที่ดีขึ้น แต่ว่าทางกายก็เสริมทางจิตได้เหมือนกัน ผมเจอ ธุรกิจด้านสุขภาพที่มันช่วยโรค LCDS นะครับ แล้วผมก็ทำแล้วผมก็อาจจะหยุด ผมก็ทำทำหยุดหยุด เพราะว่ามันมี โรคกรรมเวรอะไรที่ผมได้เจอเนี่ย มาคอยขัดขวางอยู่นะครับ แล้วผมก็จะพยายามใช้จิตนี่แหละ ในการ ที่จะข้ามพ้นมันไป เพราะว่ามันเป็น โรคกรรมโรคเวรที่ผมก็ไปหา หมอแผนปัจจุบันก็แล้ว แผน แพทย์แผนไทยก็แล้ว ก็ยังมีอาการนะครับ แต่ว่าเบาลงเยอะแล้ว แล้วก็แพทย์แผนอะไร แผนทางจิตวิญญาณ ทางโลกแห่งวิญญาณ ที่เป็น ในเรื่องของคุณไสยที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมก็เจอมา แต่ว่าตอนนี้จากแต่ก่อนเนี่ยไป เขา แนะนำให้ไปไหน ผมก็ลองไป แนะนำให้ทำอย่างไร ผมก็ทำ แล้วก็ผมเข้าใจว่านะครับ คนที่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ที่เสียงออกมาจากปากของผมเนี่ยเขาเข้าใจว่าไม่ใช่ผมเป็นคนพูด และผมไม่ได้เป็นคนควบคุมมันนะ มันมีสิ่งที่มาสั่นสะเทือนที่คอ แล้วก็เป็นอาการเรอนะครับ แล้วก็มันเป็นเสียง มันสั่นที่คอของเราเป็นเอง ถ้าผมนึก อันนี้เป็นแค่การเรอยังมันไม่ใช่การที่เป็นส่งเสียงออกมาร้องโวยวายออกมาอย่างนั้นนะครับ ผมก็ ยังมี ทีนี้ผมก็พยายามใช้กฎแรงดึงดูดด้วย แล้วก็ใช้ การเรียนรู้เรื่องของ สัจจะแท้นะครับ ของอาจารย์ปริญญาตันสกุลนะครับ ผมว่ามันก็ ให้คำตอบนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องอยู่ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ มันจะต้องเป็นแบบศาสนาทั้ง มันเป็น คืออันไหนที่เป็นข้อเท็จจริง ท่านอาจารย์ก็มาพูดเนาะ สื่อมาจาก ข้างบน ผู้สร้างโลก ผู้สร้างชีวิตมนุษย์ ผู้สร้างจิตวิญญาณมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นพ่อของทุกคนอย่างนั้น อันนี้มันมีแนวคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า เราต้องคิดตามในสิ่งที่อาจารย์ท่านพูด สื่อพระโอวาทมา เราต้องคิดตาม ไม่ใช่เราจะต้องเชื่อ สิ่งที่เขาพูด ถ้าศาสนาเนี่ยจะต้องเชื่อ นะครับ จะต้องเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาพูด แต่ว่ายังมีอีก ยังมีโลกของ วิทยาศาสตร์ที่เขาให้เชื่อก่อน นะครับ แล้วเชื่อก็มันจะได้เป็นอย่างที่เราเชื่อ มันดึงดูดสิ่งที่เราเชื่อขึ้นมาอย่างนั้น ทีนี้มันมีกลไกวิธีสองเรื่องนี้นะครับ ที่ผม สนใจอยู่ แล้วมันก็มีอะไรอีก มันก็มีธุรกิจอยู่สองธุรกิจซึ่งดี เป็นสองบริษัท ก็เป็นด้านสุขภาพ แล้วก็ด้านให้มีตังค์ด้วย บริษัทที่สองเนี่ยที่ผมมาเจอเนี่ย บริษัทแรกก็คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทนิเคโอนะครับ มีน้ำมันอินคาออยล์ซึ่งโอเมก้า3สูง นะครับ เป็นสองแบบ ก็คือแบบนี้กับแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็เจอว่าคนที่หายจากโรค NCDs นะครับ เยอะ ถ้ากินถูกนะครับ ถ้ากินให้ถึงอ่ะ ก็เอาอยู่ทุกโรค แล้วก็มันก็ช่วยคนที่ ทุนน้อยครับ ทุนน้อยก็มา ทำอันนี้ได้แล้วก็กลายเป็นเปลี่ยนชีวิตได้จริง อันนี้ ผม ได้ทำแล้วก็บางทีก็ต้องหยุดเพราะอาการ ภาษาคำเมืองบอกว่ามันบ่ม่วน อาการต่างๆ ถ้ามัน มีอาการ หนักขึ้นมานะ แต่ว่าบางช่วงผมก็ ไม่มีอาการหนักขนาดนั้น แต่ว่าขาดซึ่งแรงบันดาลใจอีก ปกติแรงบันดาลใจคนเราจะได้มาจากครอบครัวเนาะ แต่ต้องทำหน้าที่ต่อครอบครัวอะไรเงี้ย พอดีเราไม่มีใคร แต่ก่อนหน้าเนี่ย ผมเคยเอาคลิปขึ้นมีคุณพรวดีคนหนึ่งเขาเสียไปแล้วครับ ได้ปี หนึ่งปีเลย1ปีครับ เดือนกุมภา ถ้าใครเห็นคลิปเก่าที่ผมมี2คน ที่ทำคลิปกัน2คนมีก็มีบ้างครับ แต่ทีนี้ เรื่องลึกๆก็คือว่าเรื่องของ อะไรอ่ะ ผมว่ามันมีข้อขัดแย้งนะ ถ้าคำสอนของ สังคมสอนมาว่ายังไง สังคมสอนมาเรื่องว่าถ้าไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตายอย่างไงใช่ไหม ต่อให้มัดคอ ต่อให้พยายามยังไงให้ตายเอง มันก็ไม่ตาย มีคนช่วย มัดคอคือ ส่วนมากทางเหนือพูดอย่างนั้น ไม่ส่วนมากบางครั้งก็จะพูดอย่างนั้น ผูกคอกับมัดคออันเดียวกัน <laughs> แล้ว ผมขำที่ผมก็ต้อง นึกเป็นภาษาคำเมือง มันมาก่อน มันก็เลยถ้าเราไม่พูดคำนั้นมันก็จะตะกุกตะกัก เราต้องจะหาคำที่เป็น ภาษาไทยกลาง บางทีมันจะกระตุก มันตะกุกตะกักนะครับ มันไม่ใช่ภาษาแม่ของเรา <laughs> ภาษาแม่เราไม่เป็นงั้น โอเค ผมเคย มีความคิดที่จะสอน ตอนนี้เขาทำได้นะ เขาพูดกับเมืองกับ อีสาน เขาพูดภาษาไทยกับภาษาอีสานร่วมกันได้นะในคลิปอะ ผมก็ว่าจะทำให้เป็นธรรมชาติ ผมก็ ไม่รู้อย่างไหนดีกว่ากันใส่แว่น <laughs> ก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นที่ผมจะทำอีกบริษัทขึ้นมาอีก มันก็เดี๋ยวก่อนภาษาเมืองที่บอกว่าที่ไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายใช่ไหม กับ อีกอันหนึ่งก็มีทฤษฎี อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือ เวลาพระพูดหรือว่าใครเขาพูดว่า คนที่ตายก่อนอายุไข อย่างนั้นน่ะตายก่อนอายุไข ทำไมเป็นไปได้บอกว่าไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายแต่ทีนี้คำว่าตายก่อนอายุไข อาจจะมีคนยิงหรือว่าอาจจะอุบัติเหตุต่างๆนะครับ เนี่ยมันจะมี ในจริงมีเท็จในเท็จมีจริงอันไหนเท็จอันไหนจริง นี่ คำพูดของสังคมนะครับ มันก็เป็น หมายความว่าคำพูดที่ได้ยินกันมามันก็ไม่สอดคล้องกันอยู่แล้วสองอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในศาสนาที่มันไม่สอดคล้องกัน ก็มีไม่สอดคล้องกันก็มีทีนี้ที่ อาจารย์ปริญญาที่ผม คิดว่าน่าจะต้องศึกษาเพราะว่าถ้าเรามีความปรารถนาในความปลอดภัยของชีวิตทางจิตวิญญาณด้วย สองมิตินะครับเราเป็นคนสองมิติ มนุษย์นะครับ มิติทางกายกับมิติทางจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็ต้องพยายามเข้าใจ แล้วก็เดินทางไปที่จิตวิญญาณจะปลอดภัยด้วย เยอะกว่านั้นแต่ว่ามันพื้นฐานสุขภาพดีมีตังค์ มันต้องมีก่อน ผมคิดว่าอย่างนั้น หรือว่าจิตวิญญาณถ้ามันยังไม่มีจิตวิญญาณ ที่เรียนรู้เข้าใจสว่าง มันจะพา แรงบันดาลใจมันจะพาอะไรขึ้นมา กำลังขึ้นมา สู้เพื่อให้มีสุขภาพที่มันไม่ป่วยเราไม่ป่วยเราโอเคแล้วก็มีตังค์อย่างน้อยทุกอย่างจะต้องสมดุลนะครับ ผมก็ว่าอย่างนั้น มันมีบริษัทที่เขาทำอีกอันที่สองที่ผมเจอก็คือ บริษัท ตะกี้ผมว่าอันนี้บริษัทแรกใช่ไหมครับขอโทษนะย้อนไปย้อนมาแล้วก็บริษัท ที่สองเนี่ย เขาไม่ต้องให้เราลงทุนเขามีทุนที่เราไปยืมจากเขาได้จาก กองทุนของบริษัทที่เขาได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยคนมันก็เป็น ธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันทั้งสองอันนะครับ เพราะว่ามันอันนึงลงทุนน้อยอีกอันนึงก็คือไม่ต้องลงทุนเหมือนกัน ไม่ต้องลงทุนสักบาท ก็ยืมเขามา จากกองทุนนะครับ แล้วก็มาทำทีนี้มันก็ยังใหม่อยู่ ส่วนมากสินค้าทางธุรกิจเครือข่ายเราก็รู้ว่าสินค้าจะคุณภาพดีนะครับ แต่ว่า ผมคุ้นเคยอันนี้อินคาออยที่ช่วย ของคุณพรวดีเขาเป็นปวดหัวเข่านะครับ คู่ชีวิตผมที่ตายไปแล้ว เขา หัวเข่าเขาก็หายจนเขานั่งห้องน้ำ ที่เป็นยองๆอ่ะไม่ได้นะ แต่เราก็ต้องแสวงหาที่ เพราะว่าที่หอตอนนั้นที่ห้องผมมันเป็นห้องน้ำแบบนั้น เราก็หาแบบถูกๆแล้วเรามาเจาะพลาสติก เก้าอี้พลาสติกผมมาเจาะให้ เพราะว่าถ้าเป็นของผู้ป่วยที่เป็นวงๆนั่นนะมันแพงเกินเราก็ทำอย่างนั้น ต่อมาเขาไม่สนใจเลยนะครับไม่สนใจไอ้เก้าอี้นั่นนะตอนแรกเขาต้องเอาคล่อม โถส้วม ตอนหลังไม่เอาแล้วแปลว่านั่งยองๆได้แล้วจากการ กินอินคาออยล์ แต่ว่าถ้าเขากินถึงนะผมว่าถ้าเขากินถึงยังกินอยู่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลเขาก็จะรอด แต่ว่าเราไม่ได้เรียนรู้ถึงขนาดว่าเราจะต้อง กินเยอะมากๆสำหรับผู้ที่ จะหายอะนะ แต่บางคนก็บอกอย่างนี้อีกว่า คนมันถึงที่ตายอย่างนั้นมันก็เลยไม่ได้เชื่อตอนนั้นไม่ได้เชื่อ เขาไม่ได้เชื่อแล้วก็ไม่ได้ทำตาม มันมีคนที่เขาบอกว่าของเขาไม่หายแต่เขากินไม่ถึงนั่นแหละนะครับ มันก็เลย มันต้องศึกษาให้ชัดเจนแล้วเพราะว่าการกินให้ถึงมันก็เปลืองตังค์แล้วเขาก็จะไม่อีกอันหนึ่งคือ เขาไม่ได้สนใจธุรกิจ สนใจแต่จะกินแต่ทีเนี้ยมันก็ถ้าเยอะๆเนี่ย ถ้าขวดเดียวเนี่ย375 บาทถูกมาก แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยต้องกินเยอะๆ กินมากแค่ไหนเราสามารถไปฟังจาก เคสที่ป่วยเป็นอะไรต่างๆเป็นมะเร็งเป็น แม้แต่เป็นอะไรนะ จากการฉีดวัคซีนโควิด เขามาแชร์ว่าเขาหายแต่ว่าเขาพูดไม่ได้นะจริงๆเราพูดไม่ได้ว่ามันหายเพราะว่ามันต้องจดทะเบียนในรูปอาหารเสริมครับ เราก็ต้องพูดว่ามันดีขึ้น เหมือนคนปกติอะไรประมาณนั้น ครับจะกลายเป็นไม่ตายแล้วจากที่ หมอบอกจะตายเมื่อวานนี้ผมไปได้ยิน ได้เห็นใน YouTube ไม่ใช่ YouTube ใน TikTok ครับ มีคนบอกว่า เมื่ออะไรหัวข้อเมื่อหมอบอกคุณว่าคุณกำลังจะ ใกล้ตายแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะ เขามีวิธี ที่จะพูดให้มันโอเค กว่านี้ไหม ก็คือว่าระยะสุดท้ายแล้ว ผมก็เสียดายเพราะว่าผมเม้นไปว่า จะติดต่อเขาได้ยังไงเพราะว่า เขา มันมีวิธีมากมายหลากหลาย ผมก็คิดว่าจะช่วยอะไรได้มันมีวิธีมากมายนะมีคนส่ง การวิจัยของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ให้กินอะไรนะให้กิน เม็ดมะละกอสุก แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยที่เขาส่งมาให้ผม แต่ไองานวิจัยเนี่ยมันน่าทำนะ แม้แต่เรื่องมะนาวเรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ทดลองเหรอ ผมก็ไม่รู้บางทีมัน เขาก็จะอยู่เชื่อหมอตลอดด้วยบางคนนะ มันไม่เหมือนกันบางคนเขาเห็นอยู่ว่าหมอช่วยเขาไม่ได้เขาก็เลย หาทางอื่น มันก็เป็นเรื่องที่ แล้วแต่กันไปชีวิต ครับวันนี้ผมก็มาคุยสองอันเนี่ยที่ผมก็ลังเลใจที่บอกว่า ทำสองอย่างไม่มีใครขี่ม้าสองตัวเข้าเส้นชัยอย่างเงี้ยหมายความว่าสองบริษัทเนี่ยผมก็ จะทำอะไรยังไงดีอันนี้ก็ดูเหมือนจะดีนะดูเหมือนจะน่าสนใจเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนเองเพราะว่าเรา ยืมจากบริษัทมาแล้วเรา ก็ถ้าทำเงินได้เราก็คืนเสร็จแล้วเราก็ เริ่มทำเงินหมุนเวียนต่อไปอีกเพราะว่าได้เริ่มต้นทำเป็นแล้วอะไรอย่างนั้น ครับทุกอย่างมันต้องอาศัยการเรียนรู้ทั้งหมด ก็โอเคก็ ในเมื่อยังคิดว่า ผมทำสองอย่างใช่ไหมคุณฟูจิเขาทำสำเร็จเขาทำงานหลายอย่าง เราจะไปเทียบกับเขาได้ไหมผมว่า ก็คือตอนนี้ผมว่าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันค่อนข้างยากผมก็เลยลองเลย เพราะว่าจริงๆมนุษย์ยังเป็นคนสองมิติเลย ยังเป็นคนทั้งทางจิตและทางกายเลย มันต้องไปคู่กัน คนเราอยากประสบความสำเร็จทั้งทางธรรมแล้วก็ทางโลกแต่ว่า บริษัทนี้นะเขาให้ทำคุณธรรมมาก่อนเขาจะมีห้องอะไร ห้องจิตประภัสสรด้วยนะคะเป็นห้อง ในไลน์นะแล้วเขาก็มีการสอนคนในเรื่องของธรรมะด้วย แต่ว่าผมมาด้านของ อาจารย์ปริญญาเนี่ยมัน มันก็เยอะแล้ว <laughs> มันก็ต้องฝึกเยอะแล้ว แล้วทีเนี้ย ด้านอันนั้นก็เป็นด้านพุทธศาสนาปกตินะครับ ที่เขาเอามาสอนในห้องจิตประภัสสร 5 โมงเย็นนะครับ ก็มีเรื่องราวลักษณะแบบนี้ที่ผมเจอ ก็ลองมาดูว่าถ้าผมทำเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับม้า 2 ตัวที่เราจะขี่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเส้นชัยได้ไหมนั่นน่ะ มันจะไปเทียบกันได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถ้าใครพอรู้พอให้ความเห็นก็ช่วยบอกผมนะครับ ผมก็จะพยายามดำเนิน พัฒนาทางด้านที่ผมอยู่เป็น แล้วก็ โรคกรรมโรคเวรมันเบาลงแล้ว ก็สามารถที่จะมาทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ นำเสนอได้เท่านี้ เสร็จแล้วที่คลิปต่อไปผมจะนำเสนอเรื่องของสุขภาพ ที่ คนเป็นเคสอะไร ต่างๆ เคสไตเคส ภูมิแพ้เยอะแยะไปหมดครับ ถ้าเขาพัฒนาด้าน ร่างกายให้สุขภาพดีนะ ถ้าเขา ลองเรียนรู้โอเมก้า3นะคะ ทำไมโอเมก้า3เนี่ยช่วย หลายหลายโรคมาก เบาหวานความดัน บ้านหมุนอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะมีคลิป ลิงก์คลิปที่พูดถึงว่า อะไรที่เขาตรวจสอบพบว่ามันมี อะไรที่ไหน ความเป็นบวกเป็นลบหรือว่าอะไร อ๋อ ความเป็นด่าง ครับ ความเป็นด่าง ของภายในท้องภายในอะไรต่างๆ ที่เขา ความเป็นด่างนี่มัน เซลล์อ่ะ มันก็จะดีต่อเซลล์ต่ออะไร เซลล์ก็จะแข็งแรงดี แต่ถ้ามีความเป็นกรดเยอะเนี่ย แต่ว่าจากการที่กินโอเมก้า3มันช่วยให้เป็นด่างนะครับ ผมก็ยังมาเสียดายว่า คุณพรวดีเขาไม่ได้กินในช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาล ไม่อย่างนั้นเนี่ย การเขียนที่หมอบอกว่าเลือดมีสภาวะเป็นกรดนะจะไม่ปรากฏนะครับ มันจะเป็นด่าง มันจะไม่เป็นกรดอะเนาะ อันนั้นผมก็ไม่ทราบตอนไปยังดีๆอยู่ตอน กลับมาไม่หายใจแล้ว <laughs> ไม่ได้กลับแล้ว เพราะว่า เขาเอาไปเผาเลย ครับ โอเคครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม